สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซื้อส้มตำรถเข็นยายกินกันนะคะ วันนี้เราสั่งส้มตำปูปลาร้าค่ะ นะคะ ยายก็จะตำให้เรานะคะทุกคน ใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปค่ะ ใส่ปูลงไปค่ะ ส้มตำปูปลาร้า แล้วก็ตำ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 ค่ะ ยายก็จะขูดมะละกอลงไปนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากๆ ค่ะ ขูด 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 ขูดค่ะ ขูดค่ะ ดูไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน ตำค่ะ ตำ ชิมค่ะ ใส่ปลาร้านิดนึง อร่อยแล้ว ส้มตำยายอร่อยมาก นี่เสร็จแล้ว หนึ่งครก แล้วก็ตักใส่ถุงค่ะ ยายขายถูกมากเลยนะคะ ถุงละ 35 บาทเองค่ะ มีกล้วยปิ้ง มีมันปิ้งด้วยนะคะทุกคน มีข้าวโพด มีไข่ มีไข่ปิ้งด้วย ต่อไปก็จะตำกล้วยนะคะตำกล้วยให้ลูกค้านะ ไม่ใช่ของเรานะ ลูกค้าสั่งตำกล้วย ตำกล้วยก็อร่อยค่ะ ใส่มะเขือเหลืองลงไปค่ะ อร่อยมากมะเขือเหลือง สับกล้วย อันนี้ส้มตำกล้วยนะคะทุกคน ตำกล้วยปูปลาร้า อร่อย อร่อยมากยายตำ ดูยายสับ มีดแกคมมาก ใส่มะนาวลงไป แล้วก็ใส่มะม่วงด้วยนะคะทุกคน มันจะเปรี้ยวได้ นี่ใส่มะม่วงขูดมะม่วงลงไปค่ะตำมะกล้วยนะคะตำกล้วย อร่อยมาก ยายก็ใส่ปูนะคะลงไป ตำตำค่ะตำ ตำตำตำค่ะ น่ากินไหมคะ น่ากินมากเลยทุกคนค่ะ ตำกล้วย ปูปลาร้า อร่อยมาก ตำเสร็จแล้วยายก็จะใส่ปลาร้าลงไปค่ะ เทปลาร้าลงไป นี่ทีเด็ดของเราอยู่ที่ปลาร้านะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ นิดนึง ลูกค้ายายก็ยืนรออยู่นะคะทุกคน นี่ตำกล้วย ยั่วยั่วยั่ว ตำเสร็จแล้วพร้อมชิมค่ะ ใส่ปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มความนัวลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถุงให้ลูกค้านะคะ ตักใส่ถุงค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ เราก็จะไปกินส้มตำปูปลาร้าของเรานะคะ เสร็จแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เจอกันคลิปหน้า ไปกินกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ